เราจะมาตำป่านะคะ แบบแซ่บๆจวดๆกันนะคะ ใส่พริก5 เม็ดนะคะ ใส่กระเทียมกลีบเล็กนะคะ หนวกหูหน่อยนะคะ ติดถนน ใส่ผงนัวไปสักนิดนึงนะคะ ติดถนนหนวกหูเสียงรถหน่อยนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปสักหนึ่งฝักนะ ก็จะใส่น้ำปลาร้า นัวนัวจวดๆ2 กระบวย น้ำตาลปี๊บนะคะ สักนิดหน่อย ก็ มะนาวนะคะทุกคน ใส่ไปเลย ก็ใส่หมูยอหน่อไม้นะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ ผักกระเฉดทุกคนใส่ลงไปเลยต้น
เอาไว้ค่ะที่บริเวณลานจอดรถนะคะที่
วันนี้เราไม่ได้หอยเชอรี่นะคะ พี่ติ๊กใส่หอยดองนะคะ หอยดอง ไงบ้างคะ สีสัน ขออภัยในความ ดังของเสียงรถนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะใส่ขนมจีนลงไป เสร็จเรียบร้อยตำป่าของเรา ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ติ๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อ ช่องเมธาพรแหวนหล่ออย่าลืมกันนะจ๊ะ เรียบร้อย ตำป่านะคะ หอยเชอรี่ไม่มีวันนี้เราใส่หอยดองนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแซ่บนัว